อานิสงส์ของการออกโรงทาน เมื่อเราได้มีโอกาสไปตั้งโรงทาน ไปทำบุญทำทานในงานบุญต่างๆ เราจะได้พบเห็นคนที่มารับของจากโรงทานของเรา ซึ่งผู้รับเองก็จะรู้สึกดีใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสในการได้รับของจากโรงทานเราไป ใจของเราก็จะมีความสุขที่เกิดจากการให้ เราก็จะมีความรู้สึกดีใจ ปลื้มใจ ปิติใจ เบิกบานใจ ชุ่มชื่นใจ อานิสงส์ของผู้ที่ได้ทำโรงทาน มีดังนี้ หนึ่ง ไม่อดอยาก ลำบากยากจน จะเหลือกินเหลือใช้ไปตลอดชีวิต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สอง มีแต่ผู้คนคอยสนับสนุนส่งเสริม ได้รับการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา สาม ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สามารถตัดความตระหนี่ออกไปจากใจ เพราะได้สละทรัพย์อันมีค่า แปลเปลี่ยนจากโลกียทรัพย์ มาเป็นอริยทรัพย์ ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ สี่ เป็นผู้ที่มั่งคั่ง สมบูรณ์พร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติ เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงาน ร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ห้า มีแต่ความสุขความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา หก ถือได้ว่าเป็นการสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้อย่างสะดวกสบาย